สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สถานะแรกที่เราจะมาดูกันก็คือสถานะของคนโสดนะคะ คนโสดสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ เรื่องความรัก สองไม้เท้า สิบไม้เท้า Judgment The World โอ้ เจ็ดเหรียญลด ก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันเด่นมากๆเลยอะกับคนที่มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ทางไกลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆ แต่ต้องเป็นคนที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนานะคะ หรือต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบลก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แค่มันอยู่ไกลกันอะแค่นั้นเองนะคะ เอ่อ คนโสดอะเอาจริงๆคุณก็มีความพร้อมแล้วนะ คุณข้ามผ่านจุดที่คุณยังแบกความรู้สึกและความคิดเกี่ยวกับคนเก่าๆ เกี่ยวกับอดีตอะค่ะ คุณเริ่มจะวางได้ละ คุณเริ่มที่จะปลดล็อกตัวเองได้ละนะคะ แล้วมาเจอกับ The World คือการเริ่มต้นใหม่ เป็นไปได้ว่าคุณได้เจอกับคนที่รู้สึกดีนะคะ คนที่แบบว่าทำให้คุณได้เปิดใจ ได้เปิดโลก ได้เปิดความคิด ได้เปลี่ยน ได้เจอกับมุมมองใหม่ๆต่างๆนะคะ เจ็ดเหรียญ คือยังดูดูกันอยู่นะคะ ดูต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ดูดีๆ แล้วก็ก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อความชัวร์นะ แต่ไพ่ก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่าเป็นธาตุอะไร ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าไอ้ตัวคนคนนั้นน่ะ คนคนนั้นน่ะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือบางคนเข้ามาแล้วก็แบบเหมือนคุยๆจีบๆกันยังแบบว่ายังงงๆกันอยู่นะ อ่ะ มาดูว่าคนคนนั้นที่อยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ เอ่อ คนที่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง หกถ้วย คนเก่าเหรอ Queen of Pentacles สองถ้วย สองดาบ สิบดาบ โอ้โห นะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่าแล้วไพ่หกถ้วยขึ้นมา ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออายุค่อนข้างมีความต่างกันระหว่างตัวคุณกับเขานะคะ ชาวธาตุดินเด่นมากเลยค่ะ ดินคือมังกรพฤษภกันนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เหมือนเขาจะมีความรักนะคะ กับใครสักคน แต่ความรักมันไม่ประสบผลสำเร็จ มัน มันจบด้วยสิบดาบอะ มันคือจบด้วย การหักหลัง ความเจ็บปวด การอกหักอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่เขาจะได้เจอเนี่ย ช่วงแรกเหมือนจะดี แต่มัน มันหัก เขาเรียกอะไร หักมุม หักมุมช่วงปลายนะคะ ช่วงปลาย ปลายวันที่กำหนดไว้นั่นแหละนะคะ โอเค ทีนี้ต่อไป เรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันบ้างดีกว่า เรามาดูความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ และคิดยังไงกับคุณ นะคะ ชาวกรกฎ แปดไม้เท้านะคะ Page of Swords ค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ เจ็ดไม้เท้า สามเหรียญ เขาอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ อยากรู้จักคุณให้เยอะกว่านี้ แต่มันมีอุปสรรค เจ็ดไม้เท้า อุปสรรค บางอย่างนะคะ อยากเริ่มต้นอะไรสักอย่างกับคุณ อาจเป็นมิตรเป็นเพื่อนอะไรก็ว่าไป เขาอยากเริ่มไปในลักษณะนั้น นะคะ ซึ่งเขาโอเคที่เขาจะแบบ ได้รู้จักคุณมากขึ้น คุยกันไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย แต่ความรู้สึกรักมีไหม ไม่มีนะคะ บอกเลยว่าไม่มี ไม่มีความรู้สึกรัก อยากไม่มี ไม่ใช่แบบว่าไม่มีเลย ยังไม่มีนะคะ มีแค่ฟีลแบบว่ามิตรภาพเป็นความรู้สึกดีๆอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไร The Star The World เขาว่าถูกใจคุณมากเลยอะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ สองไม้เท้าอีกแล้ว เห็นไหม หกดาบ เดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่รู้ปลายทางของความสัมพันธ์ตรงนี้เลยอะ คุณมองไม่เห็นปลายทางว่ามันจะไปทางไหน นะคะ รู้สึกดีชอบเขา อืม แต่ว่าก็ยังไม่ได้รักนั่นแหละ ก็เหมือนกัน คุณกับเขาก็ยังไม่ได้รักกัน อะไรมันจะรักกันเร็วขนาดนั้นเนาะ เออ นะคะ เพราะเพิ่งคุยกันกำลังจะเข้ามาเนี่ยนะ มันไม่มีไพ่ถ้วยเลย น่าแปลกว่า โอกาสที่จะได้รักกันมันอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกนานนะคะ น่าจะเป็นเดือนเดือนเลยอะนะคะ ในช่วงนี้ก็คุยกันไปก่อน ก็รู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาก็เปิดใจรับคุยถ้าคุณถูกใจนะคะ แต่อย่าเพิ่งคอมมิตเมนต์หรือตัดสินใจอะไรไปนะคะ เพราะว่าปลายทางเรายังไม่เห็น หกดาบเนี่ยเราไม่เห็นปลายทางว่าความรักมันจะเป็นยังไงนะคะ อยู่ไกลกันด้วย อย่างมันดูคาดเดาได้ยาก ทีนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมอะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม เจ็ดดาบ หกไม้เท้า สี่เหรียญ เขาเป็นคนขี้หึงนะ ถ้าหากว่ามีการคุยไปในระดับหนึ่งจนเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ และเขาเริ่มชอบคุณมากแล้ว เขาก็จะมีการส่องนั่นนี่ ก็จะมีอาการหึงหวงต่างๆนะคะ เอาชนะนั่นนี่ คุณอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้ในจุดนั้น แต่นี่คือสิ่งที่เขาจะบอกว่า เออ เขาจะเป็นแบบ เขาเป็นแบบนี้นะ เป็นคนที่หึงนะ รับได้ไหมอะไรเงี้ย แต่คงไม่บอกหรอกในช่วงเนี้ย ซึ่งมันยังไม่ใช่เวลา แล้วก็สถานการณ์ก็ยังไม่ ยังไม่ใช่จุดที่จะต้องพูดประโยคนั้นนะคะ โอเค มาที่บทสรุปนะคะ บทสรุปคนโสดนะคะ ชาวกรกฎ Page of Wands สามถ้วย Page of Cups โอ้ King of Wands มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน บางคนเป็นเพศเดียวกันนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับการเป็นตัวเอง คุณแฮปปี้กับการที่ <sighs> ที่คุณจะแบบเป็น เป็นในแบบที่คุณเป็นนะ เออ อยู่กับเพื่อน ส่วน ส่วน ส่วนมากอะนะ ความรักในลักษณะชู้สาวอะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ จะเป็น feel แบบว่าแฮปปี้กับเพื่อน แบบได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ แลกเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็น feel นั้นมากกว่านะคะ คนโสด โอเค เป็นฟรีหน่วง รู้สึกมันหน่วงหน่วง รักนะแต่ไม่แสดงออก ไม่รู้จะแสดงออกยังไง move on อย่า move on อย่าเพิ่งรีบนะ ใจเย็นๆ คุยไปก่อน คนนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกนะคะ ให้ความรัก flirt ค่ะ ใช่ เข้ามาจีบ เป็นการจีบกันทำให้แบบรู้สึกดี happy ลันลาต่างๆนะคะ คุณกับเขาเป็น past life relationship อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่อดีตนะคะ อดีตแบบอดีตชาตินู่นเลยนะคะ จะเคยทำบุญมาด้วยกันนะคะ เคยได้รู้จักกัน เคยได้ช่วยเหลือกัน เกื้อหนุนกัน หรือว่าอาจจะแบบทำให้เจ็บก็แล้วแต่คู่กันไปนะคะ ดังนั้นมองว่าระหว่างคุณกับเขาคงคุยกันไปได้นานนะ ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจคบนะ บอกก่อนนะ เตือนแล้วนะ ใจเย็นๆนะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ คนมีคู่ ชาวกรกฎนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างในฝั่งของคุณนะคะ Wheel of Fortune Knight of Pentacles Ace of Swords ห้าเหรียญ แล้วก็แปดดาบนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แทนที่เหมือนจะดีขึ้นนะ เหมือนความสัมพันธ์มันจะมีการเกื้อกูลกันมากขึ้นนะคะ จะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องมานั่งแก้ไขหรือเป็นฝ่ายที่ต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ หรือเป็นฝ่ายที่จะต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เขามาสนใจ เพื่อให้เขามารักเรามากขึ้น หรือเพื่ออะไรทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาให้มันดีขึ้นน่ะนะคะ ห้าเหรียญแปดดาบนะคะ เหมือนคุณอาจจะไม่ค่อยแบบ คนรักไม่ค่อยมีเวลาให้ ไม่ค่อยใส่ใจคุณ คุณเริ่มรู้สึกสงสัย คุณเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกว่ามันจะเป็น toxic relationship หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ความไว้วางใจมัน มันสั่นคลอนไปหมดแล้วอะ เหมือนคุณเซนส์กับอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ว่ามัน ว่ามันมีบางอย่าง something wrong อะ เออ บางอย่างที่มันผิดปกติหรือเปล่านั่นนี่นะคะ เกี่ยวกับความคิดด้วย อาจจะใช้ความคิดเยอะไปด้วยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเช่นกัน โอเคค่ะ คนรักของคุณสถานการณ์เขาเป็นยังไง สถานการณ์ความรักของเขานะคะ Ace of Pentacles นะคะ Empress นะคะ King of Pentacles สามไม้เท้านะคะ หก หก อ่ะ หกดาบ แล้วก็หกหลีอ่ะ หกไม้เท้านะคะ ขึ้นมา สถานการณ์ของคนรักของคุณนะคะ ตัวเขาอะเจอกับโอกาสอะไรบางอย่าง โอกาสใหม่ๆนะคะ มันก็เลยทำให้เขาไปโฟกัสกับโอกาสตรงนั้น จนไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับคุณ เหมือนเขา เขาเจอโอกาส เขาเจอ อ็อบเจกต์ ใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่า สิ่งที่เขาจะต้องทำอ่ะ เออ ที่เขาดึงดูดหรือเขาต้องทำ ในชีวิตของเขาอะค่ะ จนเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ หกดาบนี่ไปไปมามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ ไม่ไม่แบบไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า คุยกันทุกวันเหมือนเดิม ตามเวลาเหมือนเดิม เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็แบบ เดี๋ยวก็ดีก็บอกว่าไม่ว่างนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่ค่อยได้สนใจแล้ว เพราะว่าเขาสนใจชีวิตของเขาเองนะ ช่วงนี้เหมือนกับเขาได้โอกาสอะไรบางอย่าง ซึ่ง ต้องรีบกอบโกย ต้องรีบทำ ต้องรีบ จัด เออ ตรงนั้นนะคะ ทีนี้ เรามาดูความรู้สึกกันบ้างนะคะ ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ โอ้ Queen of Wands โอ้โห เพลง โอเค โอ้โห พอแล้วมั้ง เหนื่อย โอ้ย ไพ่บุคคลขึ้นมาสามใบขึ้นมาแบบโอ้ my god มากเลยนะคะ สามดาบค่ะ สามดาบในที่นี้อ่ะ ไอ้รักสามเศร้าในที่เนี้ย ไอ้ที่เขาแบบว่าไม่ได้สนใจคน ไม่ได้สนสนใจคุณเลยเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องงานมั้งคะ เรื่องงานและความชีวิตที่จะมั่นคง อืม พอไพ่งานขึ้น มันจะเป็นชาวธาตุลม อ่า ชาวธาตุไฟนะคะ และชาวธาตุดิน เดี๋ยวเรามาขยายความนิดนึง อืม ขอขยายความหน่อยค่ะ <coughs> ทำไมถึงรู้สึกสามดาบ เพจซับบอร์ดงานอีกแล้ว Hermit Devil อ่า อ่ะ ดูซิทำไมถึงเป็น Devil ถ้าอย่างนี้มันก็เกี่ยวกับบุคคลที่สามแล้วแหละ ถ้างั้นอ่ะ เออ ใช่ นะคะ มีคนที่สามเข้ามา แต่เข้ามาแบบ เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงาน มันมีเรื่องงานเป็นจุด จุดผสานระหว่างเขากับคนนั้นนะคะ อืม เข้าใจละ เขาก็เลยไม่ได้สนใจคุณมากพอ ไอ้ที่ว่าไม่มีเวลา เอาจริงๆ เดินเข้าห้องน้ำยังมีเวลาเลย มันก็ต้องมีแบบ หยิบขึ้นมาบ้างแหละ มือทงมือถือที่จะโทรหาหรือว่าส่งข้อความหานะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยโอเคชัดเจนแล้วว่ามันก็ มันยังไม่ได้สามเศร้าซะทีเดียวนะ เป็นฟีลแบบคุยคุยกันอยู่อะนะคะ โอเค แล้วคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณคะ The Moon พูดไม่ได้ แปดถ้วย น้อยใจอะแบบ โอ้โห สิบดาบอีก สามเหรียญ คุณแบบ emotion มากอะแบบไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ คือมันเป็น emotion ที่คุณแสดงออกมาไม่ได้อะความน้อยใจความเสียใจทุกอย่างอะแปดถ้วยคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนถูกลอยแพไว้ตรงนั้นอะ คุณจำเป็นจะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วไหม เหมือนใจนึงก็อยากจะหายไปเหมือนกันนะ จะดูว่าเขาจะตามเราหรือเปล่านั่นนี่นะคะ บวกกับสิบดาบ คือ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณน่าจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ไอ้เรื่องที่เขาหายไป เรื่องที่เขาไม่ค่อยสนใจเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เหตุผลคืออะไรนะคะ แต่สามเหรียญเนี่ย <coughs> คนรอบข้างคุณอาจจะยัง อยากยื้อให้อยู่ หรือลองคุยกันก่อน ลองเคลียร์กันก่อน อะไรอย่างเงี้ย ลองมาคุยกันอีกทีนึงว่า เราจะเอายังไงนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเลย สิบดาบคุณเจ็บมากนะ เจ็บ เจ็บแบบ เจ็บมากจริงๆอะ อดทนทำทุกอย่างในความสัมพันธ์อะแต่ก็ถูกหักหลังถูกทำแบบเนี้ย ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่ ไม่โอเค มันไม่แฟร์ นะคะ ไพ่สลับกันได้นะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ สี่ดาบ เจ็ดเหรียญ เมจิเชียน เขาเป็นคนเจ้าชู้ คุณน่าจะรู้ เขาอยากบอกอะไรสี่ดาบขึ้นมาคือ ไม่อยากบอกอะไร ไม่มีอะไรจะบอก ไม่รู้จะบอกอะไร ไม่มีคำพูดอะไร มันเป็นความรู้สึกที่มันเฉยๆ มันเฉยไปแล้วอะ มัน มันไม่ได้รักเหมือนเมื่อก่อน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เจ็ดเหรียญ คือเขาก็ดูในสิ่งที่เขาทำเหมือนกันนะ กับความสัมพันธ์ เขาก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็ทำได้ดี เขาก็ทำดีที่สุดแล้วใน ใน ใน ในส่วนของเขานะตอนนู้นนะคะ ตอนนี้ก่อนจะมีปัญหาตรงเนี้ย เออ นะคะ มันก็อยู่ที่คุณแล้วแหละ คุณไม่ต้อง จำเป็น คือคนเราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาตัดสินใจว่าให้เราเลิกหรือไม่เลิก เอาตัวเราเองเนี่ยสามารถตัดสินใจได้เช่นกันว่าเราจะเลิกหรือไม่เลิกนะคะ เราจะอยู่ต่อกับความสัมพันธ์แบบนี้ หรือเราจะเดินออกมาอย่างสง่างาม แล้วก็เจอคนใหม่ ที่ปั๊วกว่า ที่ปังปุริเย่มากกว่านะคะ โอเค ต่อไป โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ บทสรุปของคนมีคู่นะคะ ชาวกรกฎนะคะ เป็นยังไง ห้าดาบค่ะ The Fool ค่ะ Nine of Cups นะคะ Lovers The Sun ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลิกลาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วไปเจอกับคนใหม่บวกกับว่ามีคนใหม่ๆ จะเข้ามาแบบ ต่อคิวรอเลยอะ Nine of Cups นะคะ Lovers คนที่ชอบคุณมาก แล้วคุณจะได้ เปิดโลกใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีคนรอคุณอยู่ข้างนอกนั้นแล้ว อยู่ที่คุณจะเดินออกมาจาก ประตูนี้ หรือเปล่านะคะ เซียมซีค่ะ ผิดไปแล้ว ไม่ทันแล้วมั้ง มันรู้สึกผิดอะไรตอนนี้หึงนะรู้เปล่า ไม่ทันแล้ว คำถามที่ติดอยู่ในใจ อืม ให้ความรักนะคะ Let go ค่ะ Off control issue อะไรอะ Open เอ่อ keep an open mind นะคะ soulmate ค่ะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ ซึ่งไม่ใช่คนที่คุยอยู่ ไม่ใช่คนที่คบอยู่ ปล่อยมันไปนะคะ กับปัญหาอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเกินจะทนแล้วอะ อืม แล้วก็เปิดใจตัวเองว่า เฮ้ย เราเป็นคนมีอดีตมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร นี่มันยุคไหนแล้วนะ เปิดใจค่ะ มีคนใหม่มาต่อคิวรออยู่แน่นอนนะคะ และมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้ ยังไงก็ เอ่อ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไป เอ่อ เป็นสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหม Ace of Cups นะคะ Queen of Swords โอ้ Page of Wands อีก โอ้โห Page of Cups อีก เก้าดาบ หนักใจ มีรักใหม่เข้ามานะคะ โอ้โห มากกว่าหนึ่งด้วย แต่ทำไมคุณเศร้าอ่ะ ไม่รู้ทำไมคุณเศร้า คุณรู้สึกว่าอาจจะเป็นแรงกดดันหรืออะไรบางอย่าง ดูสิ คืออะไร อุ๊ย หมายถึงเก้าดาบค่ะ ห้าเหรียญ โอเคค่ะ เครียด เครียด ทั้งๆที่มีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจ คุณเหงา คุณไม่มีความสุขก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่ามันไม่มีใครมาเติมเต็มคุณได้เลย คุยก็คือคุยแบบแบบเรื่อยเปื่อยอะ คุยแล้วแบบเหมือนเป็นหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ แล้วมันไม่มีฟีลลิ่งที่แฮปปี้เลย หรือคนที่คุยอยู่ คนที่คุณโฟกัสอยู่ เขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เข้าหาคุณเหมือนคนอื่นๆที่คุยอะค่ะ เออ นะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น ต่อไปค่ะ ตัวเขานะคะ คนที่เป็นอันดับหนึ่งในใจคุณนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง สองไม้เท้านะคะ สี่ดาบ สิบถ้วย เจ็ดเหรียญ เอาเจ็ดถ้วยนะคะ Page of Pentacles สถานการณ์ของเขา สิบถ้วยคือเขา happy อ่ะ คือมันมีมีคนมาเติมเต็มเขาอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ เขามีคน คนคนนี้เป็นคนที่รู้จักกันทางไกลนะคะ หรือทางทางโลกอินเทอร์เน็ต เขามีตัวเลือกเยอะค่ะ เรื่องของความรักเนี่ย เขาไม่ เขาแทบจะไม่ไขว่คว้าหรืออะไรเลยอ่ะ คือเขาอยู่ดีๆ อยู่นิ่งๆ ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาเติมเต็มมาชอบเขามาดูแลมา support นั่นนี่ในชีวิตของเขานะคะ เขาไม่ต้องทำอะไรเลย สบายมากเลย chill มากเลยช่วงเนี้ย ช่วงสิบห้าวันเนี้ยเป็นช่วงที่แบบ chill มากอ่ะ อืม สถานการณ์คือเต็มใจให้เขามากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูว่า ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วิสี่ไม้เท้า Empress แปดดาบ เจ็ดดาบ เอาจริงเขาก็อยาก commitment นะ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่ว่ามันมีความระแวง ความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น มันก็เลยยัง commitment ไม่ได้ เพราะว่าต่างคนต่างรู้ว่าต่างคนต่างมี เอ่อ ต่างคนต่างก็มีตัวเลือก แต่ต่างคนต่างไม่รู้ว่าความสัมพันธ์หรือความรู้สึกเนี่ย กับตัวเลือกนั้นๆน่ะ มัน มันเป็นยังไง มันไปถึงขั้นไหน มันขนาดไหนกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณนะ โอกาสที่จะได้ commitment ก็มีอ่ะ เชียร์ เชียร์ดีไหม เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม Chariot Page of Wands เขาอยากไปข้างหน้ากับคุณ วันหนึ่งเขาก็จะตัดสินใจเอง แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานะคะ ต่อไปค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา หกถ้วย สามถ้วย Nine of Pentacles โอ้โห มีคนเข้ามา คือคุณรู้สึกดีกับเขา คุณชอบเขานะ แต่ในบางครั้งมันก็เป็นฟีลแบบเบื่อเบื่อไงก็ไม่รู้อะ มันน่าเบื่อ มันแบบแบบ เราจะคบกันอะสมมุตินะ ถ้าจะคบกันมันจะเป็นยังไง คุณก็นึกภาพไม่ออก ไพ่สลับกันได้นะคะ ก็คือนึกภาพไม่ออก มัน มันเริ่มจะหมด passion เลยไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่มันเป็นอะไรที่ ในบางครั้งอ่ะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ ที่รู้สึกเบื่อ กับสิ่งที่คุณพยายามทำให้ หรือเขาพยายามทำให้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ โอเค ทีนี้ต่อไป บทสรุปนะคะ บทสรุป เป็นยังไง โอเค Judgment เก้าไม้เท้า หกไม้เท้านะคะ โอ้โห ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คุณต้องการค่ะ แต่มันก็ยังไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณมีเป้าหมายแล้วอะ บอกเลยว่าคือสัญญาณที่ดีอยากมาแล้ว แปลง่ายๆว่าคุณ คุณเจอคนที่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะคะ แต่แค่ว่ามันต้องการเวลามากกว่านี้นะคะ หกไม้เท้าคือต้องการเวลานะ ก็ใช้เวลาให้มากกว่านี้นะคะ โอเค เซียมซี เพื่อนไม่จริง รักนะเด็กดื้อ ขอใจเธอได้ไหม Express your love นะคะ Safe for you to love เห็นไหมอย่างที่บอกค่ะ attraction นะคะ มันโอเคที่จะรักแล้ว มัน มันเป็นอะไรที่คุณเจอคนที่ไปต่อได้แล้ว แต่แค่ว่าทำยังไงไม่ให้น่าเบื่อในความสัมพันธ์นะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ สัญญาณที่ดีมาแล้วนะคะ โอเค คลิปของ ชาวกรกฎก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ